สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมจะพามาดูบ้านที่โครงการพนาสน7นะคะ ตั้งอยู่ที่นิมิตรใหม่ 9 ค่ะ เนื้อที่บ้านหลังนี้นะคะ มีเนื้อที่อยู่ที่ 16 ตารางวานะคะ เป็นทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ ตรงนี้นะคะเหมาะที่จะทำเป็นออฟฟิศได้เลยนะ เพราะว่าจากต้นโครงการเนี่ยอยู่ไม่ลึกมากนะคะ มาเราไปดูข้างในกันดีกว่า เข้ามาเลย ตรงนี้นะคะเราปรับพื้นข้างหน้าใหม่ แล้วก็ปูกระเบื้องลงรถใหม่ พร้อมกับมี หลังคามุงออกมาด้านหน้าด้วยนะคะ ไว้สำหรับถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ทำออฟฟิศเนี่ยเราก็สามารถขับรถขึ้นมาจอดตรงนี้ได้นะ ถ้าใครกังวลที่ตรงนี้มันชันหน่อยนะคะ อ้อมปรับระดับให้แล้วสามารถเอารถเก๋งขึ้นมาได้ค่ะ หรือถ้าใครอยากจะทำเป็นออฟฟิศเนี่ยเราก็ต่อเติมมาข้างหน้าได้เองเลย แต่ว่าตรงนี้อ้อมเผื่อไว้สำหรับใครอยากมีที่จอดรถนะคะ เข้ามาด้านในได้เลยค่ะ ตรงนี้นะอ้อมทุบประตูออก แล้วเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมใหม่หมดเลยโอเค อันนี้เป็นของใหม่นะใหม่จริงๆมาเข้ามา เลยค่ะ แล้วก็หลังเนี้ยอ้อมปูกระเบื้องใหม่หมด แล้วก็ทาสีใหม่หมดนะคะ ตรงนี้นะถ้าสมมติว่าใครจะทำเป็นออฟฟิศเนี่ย ตรงนี้อาจจะตั้งเป็นออฟฟิศเลยก็ได้ แล้วก็เราอยู่ข้างบนได้เนาะหรือว่าถ้าใครไม่ได้ทำเป็นออฟฟิศเนี่ยตรงนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นดูทีวีวางโซฟาทีวีได้เลยไปเข้ามาดูด้านใน ตรงนี้นะคะก็อ้อมใส่อลูมิเนียมบานเต็มไว้นะคะ ไว้สำหรับปิดกั้นเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเป็นครัว เพื่อให้เวลาเราทำกับข้าวเนี่ยกลิ่นจะได้ไม่ออกมาที่ห้องนั่งเล่นได้นะคะมาด้านนี้ก็คือเข้ามาเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำนี้เราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่หมดกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะ ต่อมาตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งๆได้เป็นครัวใหญ่ๆเลยก็เราสามารถวางเครื่องซักผ้าอะไรตรงนี้ได้ หรือว่าจะเป็นโต๊ะสำหรับชงกาแฟอะไรก็ได้ง่ายไม่ยาก ด้านหลังนี้เป็นครัวที่เรา ลืมบอกว่าตรงนี้เนี่ยอ้อมลงเสาเข็มให้ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ต่อเติมเคาน์เตอร์มาให้ปูกระเบื้องให้ใหม่หมด มีบานซิงค์เพื่อที่เราจะได้เก็บของได้เป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ ด้านในเข้ามาดูด้านในเลย ด้านในนี้อ้อมก็ปูกระเบื้องให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สะอาดแน่นอน โอเค อ่างล้างจานอะไรนี้ก็เป็นของใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ มี ตรงนี้เราทำช่องแสงไว้เพื่อให้มีความสว่างมากขึ้นด้วย เราไปดูด้านหลังอ๋อตรงนี้มีก๊อกน้ำก็ง่ายต่อการซักล้างนะคะ แล้วก็มาตั้งตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่ใครสะดวก ขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า ตรงบันไดตรงนี้อ้อมก็ทาสีให้ใหม่นะคะ ใหม่เอี่ยมมากๆ ดีไซน์ก็จะให้มีความกึ่งมินิมอลนิดนึงนะคะ ก็จะเน้นเป็นสีขาวกับลายไม้แล้วก็สีส้มเบาๆ มาเข้ามาเลยค่ะ ชั้น 2 นี้นะคะ ก็จะมีห้องนอนให้ทั้งหมด 2 ห้องนอน แล้วก็มีห้องน้ำให้ในชั้นนี้ด้วย เรามาดูห้องนอนด้านหน้ากันดีกว่า มาเลย นี่ห้องนอนตรงนี้นะคะ เราติดไฟดาวไลท์ให้นะคะ มาเรามาดูห้องตรงนี้มีระเบียง terrace ให้ทุกชั้นนะคะ ออกมาดูระเบียง ด้านนอกกันเลยดีกว่า เชิญค่ะ นี่นะ ตรงนี้เป็นระเบียงนะคะ เราสามารถเปิดกว้างรับ วิวแล้วก็รับลมได้นะคะ สบายมากๆ ถ้าใครชอบจิบกาแฟในยามเช้าอะไรอย่างเงี้ยในวันฝนตกพรำๆก็มานั่งจิบกาแฟด้านนอกนี้ได้บรรยากาศเลยทีเดียวไปเราไปดูห้องอื่นกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องด้านหลังของชั้น2นะคะ ก็จะมีหน้าต่างให้เหมือนเดิม เพราะว่าด้านหลังเนี่ยยัง โล่งอยู่นะคะ ก็เราสามารถวางเตียงนอนตรงนี้ได้ แล้วก็วางตู้เสื้อผ้าตรงนี้ได้เลย แล้วก็ถัดมาอาจจะวางโต๊ะเครื่องแป้งด้านหลังตรงนี้ ถ่ายหันมาถ่ายตรงนี้ นี่ตรงนี้เราก็สามารถวางโต๊ะเครื่องแป้งได้ด้วยนะคะ โอเค เรามาดูห้องน้ำของชั้น2กันดีกว่าค่ะ ห้องน้ำชั้น2ก็คือ หลังนี้เราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมด แล้วก็ปูกระเบื้องให้ใหม่หมดนะ ก็ดีไซน์จะคล้ายอยู่ชั้นล่าง โอเค ตรงนี้นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนชั้น3นะ ซึ่งดีไซน์จากชั้น2ชั้น3เนี่ยจะมีความคล้ายๆกันไม่ได้ต่างกันมาก อ้อมพาชมวิวชั้น3เลยแล้วกันเนาะไป ในส่วนชั้น3นี้จะเป็นชั้นบนสุดนะคะ ก็มีช่องแสงไว้ให้ด้วยเพื่อเพิ่มความสว่างนะคะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเหมือนเดิมเลย ดีไซน์จะเหมือนกับห้องอื่นๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็ชั้น3เนี่ยห้องด้านหลังจะกว้างกว่าชั้น2นิดนึงนะคะ ด้วยทรงของมันแล้ว สรุปเลยนะคะ หลังนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 16 ตารางวา มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ถ้าใครอยากจะทำเป็นออฟฟิศเนี่ยทำเลนี้เหมาะสมมากๆ เพราะว่าอยู่ต้นโครงการนะคะ ตั้งอยู่ที่นิมิตรใหม่ 9 ค่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าบ้านดูสวยดี อยากจะขอมาเยี่ยมชมก็ ติดต่อมาได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้อ้อมขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ